ที่เพาะมันที่
ฮะ
เพาะมันเพาะ
เฮ้ยพี่เพียน
เฮ้ยน้องวิน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยตะลุง เช็คก่อนไปไหนเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วมึง กลับตู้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 ตู้ กลับตู้ตู้ กลับตู้ตู้ นี่ครับพี่ทุกคน โดนผมเอาของดีจากใช่ไหม เป็นไงล่ะตาลุงเป็นไงล่ะเจอของดีของผมละของน้าชายเป็นไง เป็นไงน้องวิน น้องวิน เฮ้ยน้องวิน เฮ้ย พี่น้องวินเป็นไรน้องวิน
มึงใคร
เฮ้ย มึงอย่านะมึงกูมีของดีนะมึง มึงกลัวไหมเนี่ย
กูไม่กลัวหรอก
มึงกลัวไหม ระวังนะมึงเทพทีซึ่งตอนนี้น้องวินผมไม่รู้เป็นอะไรนะตอนนี้เหมือนน้องวินเปลี่ยนเป็นคนละคน
มึงเป็นใครมึงเข้ามาทำไม
เฮ้ย
มึงออกไปซะ
เฮ้ย คุณตาลุงจับหัวดิไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย ในเมื่อตาลุงนี่ผมใช้คนดีจากท่านชายสะกดเขาไว้แล้วนะพี่ FC ทุกคนเหลือแต่น้องวินเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย น้องวิน มึงจำพี่เชนไม่ได้เหรอ
มึงออกไปซะ ถ้ามึงไม่อยากตายเป็นผีเฝ้าที่นี่
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยมึงอย่านะมึง กูไม่ไปหรอกยังไงกูต้องเอาน้องกูกลับ
ใครน้องมึง
น้องวินนะเดี๋ยวกูจะเอากลับยังไงกูไม่ให้มันเข้าสิงมึงหรอก
มึงกลับไปซะ
กูไม่กลับกูจะเอาน้องกลับให้ได้ยังไงกูไม่ปล่อยไปหรอก นี่นะพี่ FC ทุกคนเหมือนน้องวินจะ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะครับก็ในค่ำคืนนี้นะครับพี่ผมบอกตรง คืนนี้นะครับผมจะมาติดตาม จะมาหาตาลุง อีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะมาดูว่ายิง มา <coughs> ดู ลูกสาวของสองคนนะว่าตอนนี้กำลังแปลงกายเป็นผีหรือเปล่านะซึ่งวันนี้ผมก็มีของดีจากท่านชายมาจ้ะนี่นะพี่ FC ทุกคนซึ่งผมจะไม่ดึงออกมานะท่านของที่ท่านชายผมมาเนี่ยผมจะเก็บรักษาไว้ ผมจะพยายามไม่เปิดให้กล้องเห็นนะพี่ FC ทุกคนเพราะของดีนี้เนี่ยคือว่าท่านชายว่าอย่าพยายามอย่าให้ กล้องเห็นอย่าให้ใครเห็นก็ของดีที่ท่านชายผมเนี่ยผมต้องไว้ที่ตัวตลอดไม่ว่าผมไปไหนมาไหนนะพี่ FC ทุกคนก็ในวันนี้นะครับผมไม่รู้ผมเจอดีอะไรหรือเปล่านะหรือว่าเจอตาลุงหรือว่าเจอใครนะพี่ FC ทุกคนก็ในวันในค่ำคืนนี้นะผมคงไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะซึ่งผมก็ได้พาน้องวินมาด้วยนะนี่นะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีพี่ปันอาพี่ทุกคนครับ ก็วันเนี้ย <coughs> ผมอะจะมาเป็นเพื่อนพี่เชนนะ
ใช่ครับ
ก็ผมก็ไม่กล้าให้พี่เชนมาคนเดียวนะพี่ๆนะคน ก็เรื่องที่นางนวลกับนางจันเนี่ยคือ นางนวลกับนางจันนี่ได้ไปรักษากับท่านฤาษีแล้ว
ใช่
แต่ตอนนี้เราจะมาดูว่าตาลุงอะใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะหลังจากที่ไม่มีลูกนะเขาไม่รู้ว่าเขาจะโกรธแค้นพวกเราปะ
ใช่
ทุกคน
และไม่รู้ว่าลูกสาวเขาตอนเนี้ย
ใช่เป็นไงบ้าง
เพื่อจะกลับมาหาตาลุงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงหรือว่าท่านฤาษีปล่อยไปแล้วหรือว่ายังไงเราก็ยังไม่รู้นะพี่
ใช่
FC นะ
ใช่ครับ
ก็ในค่ำคืนนี้เราไม่รู้เราจะเจอดีอะไรเลยแต่น้องวินถ้าเป็นอะไรอย่าหนีเตยขัดเพราะ
ครับ
ทุกอย่างเนี้ยของดีเนี่ยที่ท่านชายให้พี่ไว้เนี่ยพี่จะพกติดตัวตลอดยังไงตาลุงก็ไม่กล้ามาทำร้ายเราหรอก
ใช่พี่
แต่ต้องดูท่าทางตาลุงก่อนนะเราเจอตาลุงหรือไม่เจอนะพี่ FC ทุกคนเอาอย่างนี้นะพี่ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราทั้งสองคนจะเดินทางไปเลยนะไปครับ
ไปครับ ไปครับ
ไปน้องวินซึ่งตอนนี้น้องวินก็เดินนำหน้าผมนะ
ไม่รู้ว่าเนี้ยเราจะเจออะไรบ้างนะพี่
ใช่ พอตอนคืนนี้ท่านชายก็ตอนนี้ท่านชายก็เหมือนกับว่า อยู่ที่บ้านนะหรือว่าทำอะไรหรือเปล่าท่านชายก็เลยไม่ว่าง ผมก็เลยมากับน้องวินนะพี่ๆซีทุกคน นี่นะครับน้องวินซึ่งตอนนี้บ้านไฟตะลุงเฮ้ย น้องวิน มีคนอยู่เว้ย ไฟปิดเปิดนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟนะพี่ซีทุกคน นี่ครับ นี่
ตะลุงอยู่ตะลุงอยู่
ตะลุงอยู่ใช่ไหม นี่นะตะลุง ไปนะ ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน น้องวินเดินไปเถอะ น้องวินเดิน น้องวินเดินไปก่อนนะ
นี่ นี่บ่
เฮ้ย เฮ้ย นี่นะพี่ทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ แล้วเขาทำอะไรวะเนี่ยน้องวิน เฮ้ย เขาทำประตูเข้านี่วะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ๆน้องวิน ดูดิครับพี่คนเหมือนจะทำประตูอะไรสักอย่างนะ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ น้องวินระวังตัวนะ เข้าประตูเขาขอที่ทานก่อน ขอเข้ามาก่อน ไป น้องวิน
เออเพื่อ โอ้ยอ่ะ
นอนพึ่งมึงมา
ที่แบบพยายาม
ซึ่งตอนนี้ตาลุงก็ไม่ต้องคุยกับเราดีนะแต่น้องวินยังไว้ใจนะ
นู่นจะเหรอ
นี่นะครับ
เอาวิเลียเอาทีวิเลียเอามีวิเลีย หนูพูดเมื่อเลยพอเลย
ตอนนี้น้องวินถามถึงลูกสาวนะ
นิ่งบ่นิ่ง นิ่งนิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยน้องวิน
เลโก้วะเลโก้ยะ
เฮ้ยน้องวินเขาเรียกน้องวินเนาะ
เฮ้ยโยบอ
เขาเรียกน้องวินไม่รู้ไปทำอะไรนะน้องวินระวังตัวนะ เฮ้ย น้องวินระวังตัว
มีอะไรพี่
มาแล้วมีว่าชินาโอลาตาโล
น้องวินเขาบอกให้นั่งลงนั่งลง
ไม่มีอะไรพี่เขาบอกให้นั่งเล่นนะ
ตอนนี้จะลงเหมือนเขาไม่มีพิรุธ
เดาะ หรือพวกมืออุ้ยบ่า
อย่าพูดมือ เขามุเขามากกว่าชื่อเย่ล่ะ มาแล้วแล้วที่นี่ว่าเขา
เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะ
นู่นจะยาเมื่อเหรอ
我又没有。
หนูน่ามีเวลาเอาวีดีบ่า
เอาดีว่า
เดอะเปรี้ยว
อย่าเปลี่ยนบูบานนอกบาวี
ฮามาเลยหรอ
ทำมาเลย ไม่ได้ชุแลตัวบ้า
ต้องอยู่ใกล้น้องวินนะเพื่อเป็นอะไรขึ้นมานะ
เขาก็คุยดีนะพี่
ใช่ เพราะเขารู้ว่าพี่พาเอาของท่านชายมาด้วยไง
พี่จะตั้งมันให้จมเลยพี่ซีง่ายอยู่ มันให้จมเลยพี่ซีง่ายอยู่ มันให้จมเลยพี่ซีง่ายอยู่
那说明呢也是人家有，
เฮ้ยพี่เชน
รู้ไหม
เขารู้เว้ย
เดี๋ยวจอต้าตาดมีตาดมู เนี่ยเยี่ยม
มันจะมูนะล่ะ
ในแก้ไปฆ่าดิที่ง่ายมึงนะคนในแก้ไปฆ่าไม่ก่อ
อย่าแก้แบบไปขาบ้า แต่ละยาย
ในแก้พี่เสียในแก้มึงแหละ
อย่าแก้แบบพี่แต่เนาะ
ท่านจับท่านหมอผี เดี๋ยวนี้มาดาวี ระวังนะน้องวินมันพอดอะไรมันพูดอะคุย เฮ้ยน้องวิน ที่เพาะมันที่เพาะ
ฮะ
เพาะมันเพาะ
เฮ้ย
เฮ้ยน้องวิน
พี่เชน เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยลุง เช็คก่อนไปไหนเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนเฮ้ย เอาแล้วมึง กลับสู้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 สู้ กลับสู้สู้ กลับสู้สู้ นี่ครับพี่ทุกคน โดนผมเอาของดีจากใช่ไหม เป็นไงล่ะตาลุงเป็นไงล่ะเจอของดีของผมละของน้าชายเป็นไง เป็นไงน้องวิน น้องวิน เฮ้ยน้องวิน เฮ้ย พี่น้องวินเป็นไรน้องวิน
มึงใคร
เฮ้ย มึงอย่านะมึงกูมีของดีนะมึง มึงกลัวไหมเนี่ย
กูไม่กลัวหรอก
มึงกลัวไหม ระวังนะมึงเทพทีซึ่งตอนนี้น้องวินผมไม่รู้เป็นอะไรนะตอนนี้เหมือนน้องวินเปลี่ยนเป็นคนละคน
มึงเป็นใครมึงเข้ามาทำไม
เฮ้ย
มึงออกไปซะ
เฮ้ย คุณตาลุงจับหัวดิไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย ในเมื่อตาลุงนี่ผมใช้คนดีจากท่านชายสะกดเขาไว้แล้วนะพี่ FC ทุกคนเหลือแต่น้องวินเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย น้องวิน มึงจำพี่เชนไม่ได้เหรอ
มึงออกไปซะ ถ้ามึงไม่อยากตายเป็นผีเฝ้าที่นี่
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยมึงอย่านะมึง กูไม่ไปหรอกยังไงกูต้องเอาน้องกูกลับ
ใครน้องมึง
น้องวินนะเดี๋ยวกูจะเอากลับยังไงกูไม่ให้มันเข้าสิงมึงหรอก
กลับไปซะ
กูไม่กลับกูจะเอาน้องกลับให้ได้ยังไงกูไม่ปล่อยไปหรอก นี่นะพี่ FC ทุกคนเหมือนน้องวินจำอะไรไม่ได้แล้วนะ น้องวิน น้องวินจำไม่ได้เปล่า
กูไม่ใช่วิน
แล้วมึงเป็นใคร
<laughs>
เฮ้ย ตอนนั้นพี่ FC ทุกคน
อ้า อ้า
มึงเป็นใคร
อ้า
นี่นะครับพี่ทุกคน ไง เฮ้ย ตะลุง มึงจะถามน้องวินกูนะมึง
ฮ่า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 
เฮ้ย ถามมาน้องวิน
อะไรวะพี่
น้องวินเป็นไรจำตัวได้ไหม
เฮ้ย พี่เมื่อกี้มันจับหัวผมแล้วก็อยู่ๆผมก็ไม่เห็นใครเลย
อ้าวน้องวินจำพี่ไม่ได้ไง
ใช่แล้วผมไม่เห็นใครก็ไม่รู้เหมือนไอ้ตาลุงเนี่ยตามันแดงแก้มเลยพี่
ใช่เหรอ จะไปเข้าใกล้ดูท่าทางมันก่อน นี่นะครับพี่ FC ทุกคน ผมไม่รู้ตาลุงมันสะกดอะไรน้องวินไว้หรือเปล่าดีที่ผมเอาของดีจากท่านชายไปแตะหัวมันก่อนนะทำ
เมื่อกี้ผมได้ทำอะไรพี่เปล่า
ยังดีที่พี่ช่วยเองทันเนี่ย
โอ้โดนผมโดนสะกดจิตเลยพี่
ดูดิ ดูหน้าตามันเครียดมาก
นิ่ง นิ่งป่ะพี่
ดูดิเฮ้ย
เฮ้ยพี่เชน
ทำไม่ดีแล้ววะ
ผมว่าแม่งท่าไม่ดีแล้วพี่
ใช่
เออเพิ่งมาแล้วยาเนี่ย
เอ้ยมาตาโนมีบายเชโนลาตาโล
นี่นะ เฮ้ยดูตาลุงดิ
เฮ้ย
โอลา
ฮัลโหล ดบอุตมูจ้า
เฮ้ยน้องวินเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เชน
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ผมว่าแม่งไม่ปลอดภัยแล้ว
เฮ้ย
พี่เชน
ถือไฟฉาย
ผมว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วพี่
ใช่
มาแล้วพี่ เดี๋ยวจะมุมมาแล้ว
เอ้ยจะมูดาโล
เฮ้ยมันท่องคาถาแล้ววะ
เฮ้ย
แกนี่ ทำไม่ดีแล้ววะไม่รู้จะหาทางออกได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่เชน
ดูดิ ทำไม่ดีแล้วน้องวิน นี่นะพี่ FC ทุกคนผมไม่รู้ว่าตาลุงทำอะไรนะแต่ผมจะไม่ไปใกล้ๆนะ ถึงผมจะมีของดีติดตัวแต่ผมก็จะไม่ไปใกล้นะ
โอ้โน
เฮ้ยน้องวินถอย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
ตะลุงจะ ถอยก่อนถอยก่อนหาประตูครับถอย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 
เฮ้ย พี่
ถอย ถอยน้องวินถอย ถอย เฮ้ยเฮ้ยถอยถอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอย
เฮ้ยพี่ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย ตะลุงตามมานะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย น้องวินดู เฮ้ย เฮ้ยดู เนี่ยครับตะลุงเหมือนกับจะตามเรามานะ ถอยถอยถอย น้องวินเป็นไร น้องวิน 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 เฮ้ย
มึงกลับไปซะ
เฮ้ยน้องวินเป็นไรเฮ้ย เฮ้ยตาลุงทำอะไรมึง
กลับไป
เฮ้ยน้องวินจับพี่ได้ น้องวินตั้งสติ น้องวินตั้งสติน้องวิน
มึงเป็นใครมึงเอาไปซะ
ตาลุง เฮ้ย น้องวินตั้งสติก่อนตั้งสติให้ดี น้องวินอย่า น้องวินตั้งสติก่อน ตั้งสติให้ดีน้องวินตั้งสติให้ดี เดี๋ยวแป๊บนึง ลุงก็อยู่ข้างหลังนะพี่ FC ทุกคน
มึงเอาไปซะ
แต่ลุงจะสะกดจิตน้องวินเนี่ย ตั้งสติน้องวินตั้งสติให้ดี ตาลุง นี่นะพี่ FC คน ไม่รู้มันทำอะไร อยู่ที่เดิมเดินไปเดินมา ผมต้องรอให้น้องวินตั้งสติให้ได้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับแล้วผมไม่รู้ว่าตาลุงเนี่ยดูดิเดินมาเรื่อยๆน้องวิน น้องวินน้องวินน้องวิน
พี่เชนอะไรวะพี่
น้องวิน ตาลุงมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่
ตาลุงมาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
ตาลุงมาแล้วไปไปถอยถอยถอย
ไปพี่กลับเถอะพี่ผมว่าไม่ใช่พี่
ไป ไปพี่สีนะเพราะเหมือนกับน้องวินจะโดนสะกดจิตหลดสองรอบเลยนะ
เฮ้ยพี่ผมว่าผมไม่ใช่ละ เดี๋ยวผมจำตัวเองไม่ได้พี่
ไป
ไปไปไป
พี่สีนะก็คลิปนี้ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้เดี๋ยว
เฮ้ยพี่มันเดินตามมา
มาเดินตามมาเดี๋ยวผมจะขอน้องวินเดินทางกลับบ้านก่อนนะก่อนที่จะเจออะไรไม่ดีมากกว่านี้นะพี่ FC ทุกคน <coughs> ก็ยังไงก็ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะเดี๋ยวผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะพี่ FC ทุกคนสวัสดีครับ